ทุกคนครับเราเจอ เกาะมัน นะครับ คือ วิ่งลงมาแบบช่ำมากครับดูดิเป็นเทือกลงมาเลย น่าจะแล้วก็หนูใหญ่ด้วยแหละทุกคน รอยเท้าใหญ่อยู่ครับแถวๆเนี้ย เนี่ยครับรอยเท้าใหญ่ๆอยู่นะ เนี่ยครับวนแช่ๆแล้วก็มีรอยพังพรด้วยผสมเลย แล้วเราก็เล่นของใหม่กันเลยครับทุกคนนี่ เป็นไงครับทุกคนของใหม่เลยจ้า นี่ของใหม่เลยจ้า มาเปิดประเดิมกันเลย เจอครับนี่อีกรูหนึ่งอะทุกคน เนี่ย แต่ไม่กล้าดักกันในรูใหญ่ เดี๋ยวจะเอาด้วงเก้ามาครับผม มาดักหมูเนี่ยนุ่มพุนหมดเลยทุกคน นี่ก็อีกรูนึง เดี๋ยวค่อยไปเอาด้วงเก่ามาเฮ้ยทุกคนมีเดิน เนี่ยมีเดินข้างๆกันครับแต่ไม่รู้จะมีกี่ตัวนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับทุกคนตอนเช้าครับนี่รูนึงนี่ก็รู นี่ก็รูแต่ช่ำเลยฮะเงาเงาเลยไหม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเด้อทุกคนกดติดตามกันไว้ครับ